คำเตือน คลิปนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาไม่เหมาะสม วิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น การพนันเป็นสิ่งไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตาม
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับกลับมาพบกับผมปานเทพนะครับผมคลิปนี้เรามาเล่นเกมบาคาร่าออนไลน์กันครับที่ค่ายของ เอส เอ Gaming นะครับผมอ่านะวันนี้พกทุนมาประมาณสามร้อยครับ เราจะมาบวกกับบาคาร่าออนไลน์กันที่ เอส เอ Gaming กันหน่อยครับสำหรับเทคนิคที่ใช้ในวันนี้ครับเป็นเทคนิค ตามหลัง P ครับนะตามหลัง player ครับห้องไหนออก player ในตาล่าสุดเราเข้าเล่นได้เลยนะครับไม่ว่ามันจะออกมาหนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัวกี่ตัวก็ตามครับเข้าไป ตามกันต่อได้ครับกับการเตรียมไม้ทบไว้สี่ไม้นะครับนะผมจะเอาแค่สี่ไม้พอครับเพื่อจะได้ทุนไม่บานปลายมากเกินไปนะครับแต่ใครที่มีทุนเยอะครับก็สามารถเตรียมไม้ห้าไม้หกไว้ได้นะครับนะตามแต่กำลัง ทรัพย์นะจำนวนทุนของท่านเลยนะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ลุยกันที่ เบ็ดยี่สิบสำหรับผมนะ นี่นะ น้ำเงิน ตัวล่าสุดนะครับโอ้แต่ห้องนี้นี่ เสี่ยงไปหน่อยนะ จริงๆสูตรนี้เนี่ยเราก็ต้องอดูภาพรวมด้วยนะครับ ว่าห้องนั้นมัน ยังไงนะอย่างห้องนี้เนี่ยน้ำเงินไม่ค่อยติดเท่าไหร่เราไม่เสี่ยงดีกว่ามาดูห้องนี้มาดูห้องนี้ อ่านี่ห้องนี้โอกาสเป็นไม่ได้นะครับโอเคเล่นห้องนี้ดีกว่า ดูภาพรวมด้วยนะครับเพื่อนๆดูภาพรวมด้วยนะครับว่า ลักษณะเขาไพ่รวมๆก่อนหน้านี้เนี่ยเขาไพ่หลักมันเป็นยังไงมาก่อนบ้างนะครับ ถ้าเกิดเป็นอย่างห้องเมื่อสักครู่เนี่ยแบบโอ้โหน้ำเงินออกตัวเดียวตัดตลอดก็ ก็ไม่เล่นครับไม่ต้องเล่นนะ หาห้องอื่น เนี่ยอย่างหาห้องที่มันมีลักษณะที่จะมีโอกาสเป็นน้ำเงินติดได้อะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ไม้ซ่อมของเราจะเป็นแดงครับไม้ที่สอง โอ้โหจั่วบอดว่ะ ผิดนะครับ โอเคผิดดังนั้นเราต้องเล่นที่แดงนะครับ นี่นะเล่นแดงนะ ไปที่สี่สิบนะครับ ผมจะเอากำไรสักห้าไม้นะครับ เอากำไรสักห้าวินครับ คือแทงถูกห้าครั้งอะครับแทงถูกห้าครั้ง ตอนนี้เราเล่นที่แดงนะครับ จากลักษณะเขาไพ่รวมในห้องนี้ก็ ออกได้ทั้งหมดนะจริงๆแดงก็มีเปอร์เซ็นต์เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ โอ้โห player ปอกเก้าครับผม banker หนึ่งแต้ม หมายแรกยังไม่มานะของเราครับ ตานี้เราต้องเล่นน้ำเงินนะครับ ผิดผิดอ่ะมานี่ครับมาทบไม้นี้ครับ ที่ player ครับไปแปดสิบครับ win แรกของเรายังไม่มาครับ มาดูไม้นี้ครับจะสามารถเก็บ win แรกได้หรือไม่ครับ ไม้ทบไม้สี่จริงๆมันหนึ่งร้อยหกสิบนะเดี๋ยวผมอาจจะ ทุนอาจจะขาดไปนิดนึงแต่ไม่เป็นไรครับ ก็แล้วแต่เงินทุนของเรานะ เปิดครับ หนึ่งกับบอร์ด หนึ่งแต้ม แดงว่าไง banker มาสี่ครับ จั่วครับจั่วจะมาไหม โอ้ยจั่วเก้าหลังครับ ดึงเก้าหลังเลยครับ win แรกของเรามาแล้วครับผม กว่าจะมานี่โอ้โหสู้หลายไม้เลยนะฮะ ขอเปลี่ยนห้องก่อนดีกว่าขอเปลี่ยนห้องก่อนดีกว่านะครับ เราจะไปหาห้องที่เป็นน้ำเงินนะ ห้องนี้นะครับน่าจะไม่ทัน ห้องนี้ห้องเดิมหรือเปล่า ห้องเดิมนะ ห้องนี้ดีกว่า วางทันหรือเปล่า ไม่ทันนะครับ นะห้องนี้อ่ะ อ่ะ สามวิสุดท้ายโอเคครับ เนี่ยน้ำเงินตัวสุดท้ายนะครับ ตาม P ไปครับ ไม้แรกเล่นที่ player ครับ เปิดมา เปิดมา หกกับ Ace นะครับ อุ้ยปอกเก้าอ่ะสวย กินแล้วงี้สวยงาม win ที่สองมาเร็วครับ ห้องนี้จัดได้นะห้องนี้จัดได้นะ น้ำเงินขึ้นสามตัวแบบนี้ครับ น้ำเงินขึ้นสามแบบนี้ครับ ตามมาเลยครับไม้แรกเราจะเล่นที่น้ำเงินนะครับ ถ้าผิดเราจะไปแดงครับ ทบเงินเอานะครับ เป็นเทคนิคการเล่นนะครับที่ ต้องอาศัย การเดินเงินของบาคาร่าเข้ามาช่วยด้วยนะครับ สามแต้มโอเคเราบวกครับ โอเคสามไม้ติดฮะ ดูห้องต่อไปครับ ห้องนี้ดีกว่า ห้องนี้เขาไพ่สวยครับน่าจะเป็นน้ำเงินครับ เราวางที่ player ครับผม เทคนิคนี้หลังจากที่แทงถูกเราจะเปลี่ยนห้องหาห้องใหม่นะ ถึงแม้ว่ามันจะออกน้ำเงินนะครับ นะเราก็จะเปลี่ยนนะครับเพื่อที่จะ หาห้องอื่นเล่นนะครับ ขอบทั้งคู่ครับ เจ็ดกับเจ็ดโอ้โหชนครับ ทายเกม มีเสมอตัดนะ แต่ไม่เป็นไรครับเราจะย้ำน้ำเงินไป มีการเปลี่ยน dealer ด้วยนะ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับในค่ายของ เอส เอ นะครับผม ค่ายชื่อดังนะครับมาตรฐานก็สากลแล้วครับ ในค่ายนี้ แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของ dealer นี่ก็ ไม่ได้หวือหวาอะไรมากมายนะครับ แต่ระบบความเสถียรอะไรต่างๆก็ถือว่าโอเคนะ รายละเอียดเยอะนะครับ ค่อนข้างที่จะเหมาะสำหรับคนที่ เล่นบาคาร่าใหม่ๆด้วยนะ เป็นค่ายที่ เหมาะสมอ่ะในการเริ่มเล่นนะผมว่านะ แล้วค่อยขยับไปที่ค่ายอื่นๆนะครับ เอส เอ ดู interface มันจะดูง่ายนะครับแล้วก็ อ่าค่อนข้างที่จะช้าหน่อยนะครับทำให้เรามีเวลาในการคิด ค่อนข้างเยอะนะครับ ใบแรกว่าไง หกกับสี่ครับ เปิดไหม สองไหมสามไหมโอ้โหไม่เอาเจ็ดดิเพื่อนโอ้ยสามแต้ม banker โอ้โหเจ๊คนนี้เปิดช้า ชิบเป่งเลย ลีลาเยอะ เออ หกแต้ม พวกบอร์ดไปคอไปเอ้ยบอร์ดไปเลยจั่วหกโอเค บวกสี่ไม้ติดนะครับ ห้องนี้ดีกว่า ห้องนี้เอาไม่ทัน เสียดายโอกาสผมว่าน่าจะออกน้ำเงินนะเดี๋ยวเราขอดูหน่อย ขอดูกันหน่อย นั่นไงป๊อกแปดน่าจะมานะน้ำเงิน เสียดายมาไม่ทัน จริงๆเล่นได้นะครับ อ่ะตามน้ำเงินในห้องนี้ดีกว่า มีโอกาสอยู่นะหนึ่งตัดสามนะครับมาดู จัดไป player ยี่สิบ จัดไปที่ player ยี่สิบนะครับวันนี้เนี่ยเราเล่นด้วยเทคนิคการตามเขาไพ่ อ่าไม่ใช่เขาไพ่ตาม ห้องหรือว่าโต๊ะที่ออก player นะครับหรือว่าน้ำเงินตัวสุดท้ายนะครับตัวล่าสุดออกเป็นสีน้ำเงินเราก็จะเข้าไปเล่นในห้องนั้นนะครับแต่ว่าต้อง จริงๆก็ต้องอาศัยการเคยชินกับเขาไพ่รวมๆด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มโอกาสในการ เปอร์เซ็นต์ให้มันสูงขึ้นนะครับเพิ่มเปอร์เซ็นต์ ในการแทงให้มันสูงขึ้นนั่นเอง ใครมีอะไรสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับป๊อกแปดครับผม player สวยบวกครับเรียบร้อย บวกห้าไม้ติดนะฮะ ออกสตาร์ทนี่อาจจะทบยาวหน่อยแต่ว่า หลังจากนั้นก็มาห้า win ติดๆนะครับผมนะก็ถือว่า ครบถ้วนครับนะมาด้วยทุนสองร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์ครับตอนนี้ มาที่สามร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์แล้วนะครับผม ก็ใครสนใจครับสำหรับเทคนิคนี้นะ ตามหลัง P นะครับ สามารถนำไปเล่นกันได้เลยนะครับใครที่ยังไม่มีที่เล่นก็ตามไลน์แอดนี้ได้เลยนะครับ แอท เมกะเบส สามสามสามนะครับ แอดไลน์กันเข้าไปได้เลยนะครับส่วนข้อสงสัยตรงไหนนะครับคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้ครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบให้นะครับใครที่ มี จุดไหนนะครับที่อาจจะยังงงๆนะครับ ก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะ ไม่ต้องเกรงใจนะครับผมโอเคครับยังไงคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์คลิปไปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชมแล้วชื่นชอบนะครับส่วน ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ก็รบกวนกดติดตามให้กับ Channel ด้วยนะครับผมยังไง วันนี้ลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ